พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
เรื่องพระอภัยมณี ตอนกำเนิดสุดสาครจนถึงสุดสาครเข้าเมืองการเวก มีดังต่อไปนี้
จะกล่าวถึงเงือกน้อยกลอยสวัสด ซึ่งรองบาทพระอภัย เมื่อไกลสถาน อยู่วนวังหลังเกาะแก้วพิสดาร ประมาณการสิบเดือนไม่เคลื่อนคลา ให้เจ็บคันปั่นปวนจะจวนคลอด ระทวยทอดลงกับแท่น ที่แผ่นพัง จะแลเลี้ยวเปลี่ยวใจ ในยนา ไม่เห็นหน้าผู้ใด ที่ไหน เลย โอ งค์พระอภัย ก็ไป ลับ ไม่เห็นกลับ คืนมานิจจาเอ๋ย จะคลอดบุตรสุดใจ เมียไม่เคย ที่ไหนเลยจะตลอดรอดชีวา นางครวญครำรำไร ให้ละหอย น้ำตาย้อยพรังพรายทางซ้ายขวา ให้กลุ่มกลัด อัดอันวันวิญญา ด้วยเป็นปลาแปลกนางอย่างมนุษย์ สงสารนางครางครวญให้ปวนปวด ยิ่งร้าวรวดร้อนใจ ดังไฟ จุด สะอื้นอ่อนอ่อนระทวยแทบมวยมุด หากบุญบุตรบันดาลช่วยมารดา ให้ นึกคำพระอภัยเมื่อไป จาก ว่าจะฝากโยคีมีคาถา นางตรึกตรองร้องรำทั้งน้ำตา คุณเจ้าขาไม่มาช่วย ฉันด้วยเลย โอ้ครั้งนี้ชีวิต จะปลิดปลด พระดาบทเอาบุญ เถิดคุณเอ๋ย นางครวญครำรำไร ด้วยไม่ เคย สลบ เลยลืมกายดังวายปราณ ฝ่ายโยคีมีพรต ปรากฏ กล้า นั่งรักษาทางธรรม กรรมฐาน แสนสว่างทางกสิณ อภิญญาณ พระอาจารย์แจ้งจบ ทั้งภพไตร เมื่อเงือกน้ำรำเรียกก็รู้เหตุ นิ่งสังเกตว่าสีกามาแต่ไหน พลางหัวรอ เมียพระอภัย เขาฝากไว้วันจะลาไปธานี มันเจ็บท้องร้องอึง จะออกลูก จะต้องถูกได้หรือเป็นฤาษี แล้วงกเงินเดินมาในราตรี ไหนอยู่ที่ไหนวาสีกาสีแก่ เอาโคมส่องมองเขม็น เห็นนางเงือก สลบเสือกอยู่ที่สายชายกระแส เป่ามหาคม ให้ลมแปร ที่ท้อแท้คอยประทัง กำลังนาง เห็นโยคีดีใจ จึงไหว้กราบ สมาบาปช่วยวิบัติ ที่ขัดขวาง ความเจ็บปวดรวดร้าว ไม่เบาบาง นางครางพลางพลิกกาย ฝ่ายน้ำตา พระดาบทอดปากมิอยากได้ ใครใช้ให้ มึงรัก กันหนักหนา ส่วนลูกไม่ ใครออกสิบอกตา สมน้ำหน้าปวดท้องร้องเบยเบย แล้วจับยามสามตา ตำราปลอด จวนจะคลอดแล้วละวา สีกาเอ๋ย กูถูกต้องท้องใส ไม่ได้เลย ยังไม่เคยพบเห็น เหมือนเช่นนี้ แล้วหลีกไปให้ห่างเสียข้างเขา ช่วยเสกเป่า ป้องปัด กำจัดผี เดชะฤทธิ์ อิสโร พระโยคี มิได้มีเพศภัยสิ่งไรผ่าน ทั้งเทวาอารักษ์ ที่ในเกาะ ระเหตุเหาะลงมาสิ้น ทุกถิ่นฐาน ช่วยแก้ไข ได้เวลากริดาการ คลอดกุมารเป็นมนุษย์ บุรุษชาย เนตรขนงวงนลาดไม่คลาดเคลื่อน ละไม้เหมือนพระอภัยนั้นใจหาย มีกำลังนั่งคลานทะยานกาย เข้ากอดกายมารดอนไม่อ่อนแอ นางกอดบุตรสุดใจ มิได้อิ่ม พ่อเนื้อนิ่ม แนบข้าง ไม่ห่างแหง แข็งหรือไทยใจคอหายท้อแทง ลงชุ่มแช่ชลทานสำราญใจ พระนอนาถชาติเงือกชอบเลือกน้ำ เที่ยวผุดดำตามประสา อัจฉาสาย นางแม่เมียงเคียงข้างไม่ห่างไกล แล้วอุ้มไป นั่งแทน แผ่นศิลา ฝ่ายโยคีนิ่งนั่ง ได้ฟังเสียง จึงมองเมียงมาชะโงกริมโกรกผา เห็นกุมารคลานได้มิใช่ปลา หัวรอราร้องไม่ เป็นไรแล้ว เขาอุ้มชู ดูลานสงสารนัก ไม่รู้จักเจนรจาตาแจวแวว แต่ลักษณะ จะฉลาดไม่คลาดแคล้ว ดูผ่องแผ้วเหมือนพ่อ นอสีกา นางเงือกน้ำคำรบอบพิวาท ข้าเป็นชาติเชื้อสัตว์ เหมือนมัดช้าง จะกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงมนุษย์ สุดปัญญา ขอ ฝากฝ่าบาทบง พระทรงทัน ช่วยเลี้ยงดู กุมารเมื่อลานเถิดเสียแรงเกิดกายมา จะอาสาน อันข้า นี้วิสัย อยู่ไกลกัน เช้ากลางวันเย็นลง จะส่งนม พระโยคีมีจิต คิดสงสาร ด้วยเมื่อลาลูกศิษย์ สนิทสนม จึงว่ากูผู้สถิต ในกิจกรม ไม่มีสมบัติอะไร ที่ไหนเลย จะเย็บฟูกผูกเปล เฮไอนู ก็ไม่รู้สีสาสีกาเอ่ย ต้องกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงไป ทั้งไม่เคย จะเฉยเมยเสียมิช่วยจะมวยมุด ฤกษ์วันนี้ตรีจันทร์เป็นวันโชค ต้องฉลกลัคนา มหาอุด จะให้ นามตามอย่างข้างมนุษย์ ให้ชื่อสุดสาคร อวยพรชัย
พระฤาษีรับเลี้ยงดูสุดสาครตามที่นางเงือกขอร้อง เนื่องจากนางเป็นปลาไม่สามารถอบรมเลี้ยงดูสุดสาครได้เหมือนมารดาทั่วไป ซึ่งทำให้นางต้องเศร้าโศกมาก ก่อนที่นางเงือกจะมอบสุดสาครให้พระฤาษีช่วยเลี้ยงดูนั้น นางเงือกได้มอบแหวนและปิ่นปักผมที่พระอภัยมณีให้ไว้ก่อนจากกับพระโอรส เพื่อทำขวัญลูก พระฤาษีดูแลและสอนวิชาความรู้ต่างๆให้สุดสาครมากมาย จนสุดสาครอายุได้สามขวบ